สวัสดีครับ ผมปุ้ยธนฤกษ์ขอต้อนรับผู้ฟังทุกท่านเข้าสู่รายการ MUIC Story House Podcast House of Wisdom and Stories we love to share Podcast ที่จะนำความรู้และเรื่องราวดีๆมาแบ่งปันให้ทุกท่าน สนับสนุนโดย Mahidol University International College สวัสดีครับ ผมอาจารย์ปุ้ยธนฤกษ์นะครับ ขอต้อนรับผู้ฟังทุกท่านเข้าสู่รายการ MUIC Story House Podcast นะครับสำหรับ episode นี้นะครับ เราจะมาพูดคุยกันถึงเทคโนโลยีนะครับที่ทุกคนกำลังสนใจแล้วก็พูดถึงกันอย่างมากนะครับ หลายๆคนอาจจะได้ยินคำว่า Bitcoin Ethereum แล้วเนาะเนื่องจากราคาพุ่งขึ้นสูงมากนะครับ คราวนี้วันนี้เราจะไม่ได้พูดถึง Bitcoin Ethereum แต่เราจะพูดถึงเทคโนโลยีที่อยู่เบื้องหลังนะครับคริปโตเคอเรนซีเหล่านั้น นั่นก็คือ Blockchain Technology นะครับและแอปพลิเคชันที่เราจะพูดถึงกันในวันนี้นะครับ น่าสนใจเป็นอย่างยิ่ง อันนี้คือ Project Community Wallet นะครับ วันนี้ได้เกียรติรับเชิญจากคุณกวินนะครับ พงษ์พันธ์เดชา หรือว่าพี่อาร์ตนะครับ ซึ่งเป็น Co-founder แล้วก็ CEO ของบริษัท Bitazza นะครับ ขอเชิญคุณกวินช่วยแนะนำตัวนิดนึงนะครับ
ครับ สวัสดีครับอาจารย์ปุ้ยครับ สวัสดีครับทาง community ของมหิดลนะครับอ๋อผมชื่ออาร์ตนะครับ กวินพงษ์พันธ์เดชา เป็น co-founder แล้วก็ CEO ของ Bitazza นะครับ ก็ทางบริษัท Bitazza เองเนี่ย ก็เป็นโบรกเกอร์ในการซื้อขายสินทรัพย์ดิจิทัลไม่ว่าจะเป็น Bitcoin หรือ Ethereum แล้วก็โทเค็นอื่นๆนะครับ แต่วันนี้ที่อยากจะมาเชิญ เสวนาเนี่ยจริงๆทางบริษัทเราเนี่ยไม่ได้ทำแค่การซื้อขายนะครับ เรามีการสร้างเอาเทคโนโลยีบล็อกเชนเนี่ยไปประยุกต์ใช้ ในแอปพลิเคชันอื่นๆ ซึ่งมีความน่าสนใจมากนะครับ เพราะว่าหลายคนอาจจะมองแค่ว่าคริปโตเคอเรนซีหรือว่าบล็อกเชนเนี่ยมันไว้สำหรับแค่เก็งกำไร นะครับ แต่ว่าจริงๆแล้วเนี่ยมันสามารถเอาไปใช้งานได้อีกในหลาย ๆ เรื่อง ซึ่งทางบริษัทตื่นเต้นแล้วก็มีความ ดีใจมากที่จะได้มาแบ่งปันให้กับทาง ทุกคนได้ฟังกันนะครับ
ครับ ขอบคุณมากครับ อันนี้ช่วยรบกวนกวินช่วยเล่าให้ฟังนิดนึงได้ไหมครับว่าคำว่า Community Wallet เนี่ยจริงๆแล้ว Community Wallet คืออะไร แล้วมันผู้ใช้ Community Wallet เหล่านี้จะมีประโยชน์ยังไงบ้างครับ มีใครสามารถใช้ได้บ้างครับ
ได้ครับ ก็จริงๆ อยากจะย้อนกลับไปตรงที่ Community ของ Cryptocurrency ก่อนนะครับว่าการสร้าง Cryptocurrency เนี่ยจริงๆ นอกจากการที่มันมีราคาของมันแล้วเนี่ยสิ่งหนึ่งที่มันทำได้ดีมากๆ คือการ align incentive ของชุมชนนะครับทำให้ คนกลุ่มหนึ่งเนี่ยสามารถที่จะมาทำอะไรร่วมกันได้ ทั้งๆที่ไม่ได้รู้จักกันมานะครับเป็นคนแปลกหน้าเจอกันบนอินเทอร์เน็ตเนี่ยแต่สามารถที่จะมาบรรลุเป้าหมายทางเศรษฐกิจและบรรลุเป้าหมายอะไรบางอย่างที่กำหนดร่วมกันได้นะครับ ซึ่งไอ้ตรงเนี้ยผมมองว่าจริงๆ มันเป็นเรื่องที่น่าสนใจมาก เพราะว่า มันเป็นครั้งแรกในประวัติศาสตร์หนึ่งเลยนะครับ ที่เราสามารถที่จะสร้างเงินออนไลน์ และสร้างโทเค็นอะไรบางอย่างขึ้นมาเนี่ยในโลกออนไลน์ และทำให้คนที่ไม่รู้จักกันเลย กับที่จะเชื่อใจกันแล้วสามารถที่จะมาทำอะไรร่วมกันได้นะครับซึ่งทางเราเนี่ยก็มองว่าตรงนี้มันเป็นจุดแข็งของบล็อกเชนที่จริงๆแล้วเนี่ยมันไม่ได้แค่เป็นเรื่องของการซื้อขายอย่างเดียว แต่เราสามารถที่จะเอามาประยุกต์ใช้ได้ในชุมชนต่างๆนะครับก็ เราก็ได้เอาไอ้ตัวเนี้ยมาสร้างเป็นwallet เป็นกระเป๋าเงินขึ้นมานะครับแล้วก็ไปร่วมกับทาง Music Festival ที่ชื่อว่า Mystic Valley นะครับที่จัดที่เขาใหญ่ครับในปีที่ผ่านมา แล้วก็ตอนนี้ตอนที่เราทำ wallet ขึ้นมาเนี่ยเราก็มองว่า จริงๆไอ้ wallet ตัวนี้มันสามารถทำให้คนที่มาร่วมงานเนี่ยสามารถที่จะ ก่อนที่จะมาร่วมงานก็ดาวน์โหลดแอปพลิเคชันขึ้นมานะครับแล้วก็เติมเงินเข้าไปทีนี้เวลาเขาเข้ามาถึงในงานเนี่ยเขาก็สามารถที่จะมาร่วมกิจกรรมได้เอาโทเค็นตัวนี้มาแลกซื้อเครื่องดื่มเอามาแลกซื้อของได้ใช่ไหมครับแล้วก็ ในขณะเดียวกันทางที่คนที่เป็นคนจัดงานเนี่ยก็มีพวกร้านค้าพ่อค้าแม่ค้าเข้ามาก็จะมี stakeholder หลายๆหลายๆที่ก็จะมีทั้งคนมาร่วมงานพ่อค้าแม่ค้าดีเจ ต่างๆเนี่ยก็สามารถเอาโทเค็นตัวนี้มาทำอะไรบางอย่างได้ วันนั้นเนี่ย เราก็มองว่าที่ผ่านมาการจัดอีเวนต์หรือการ จัด payment system เนี่ยการวางระบบเนี่ยเป็นเรื่องที่ทำค่อนข้างยากนะครับจริงๆมันก็ไม่ได้ง่ายมากเพราะว่าเราจะต้องมี ตัวฮาร์ดแวร์นะครับในตัว ที่ใช้รับเงินหรือใช้จ่ายเงินนะครับจะต้องมีบุคลากรเนี่ยค่อนข้างเยอะในการ run system และ maintain ให้ถูกต้องนะครับ แต่ว่าตัวเทคโนโลยีบล็อกเชนเนี่ยเนื่องจากว่ามันเป็นเทคโนโลยีที่มันไร้คนกลางนะครับเราไม่จำเป็นที่จะต้องเอาเซิร์ฟเวอร์เราไปตั้งที่นั่นเลยนะครับ เราแค่ เอาให้คนเนี่ยดาวน์โหลดแอปพลิเคชันซึ่งเป็นแอปเนี่ยแหละไม่ต้องไปทำอะไรมากใช้มือถือสมาร์ทโฟนของแต่ละคน นะครับพ่อค้าแม่ค้าก็ใช้มือถือของตัวเองเหมือนกันแต่ว่าสุดท้ายก็คือการโอนโทเค็นกันไปมาก็คือจะใช้ ตัว QR code ที่สแกนกันซึ่งทุกเครื่องมีหมดนะครับ เราก็มองว่าเนี่ยก็ดีเนาะเพราะว่าสุดท้ายเนี่ย การ set up cost ค่อนข้างต่ำนะครับ set up เนี่ยภายในเวลาไม่ถึงวันไม่ต้องตั้งเซิร์ฟเวอร์ให้เหนื่อยแล้ว user มาพอมาถึงปุ๊บก็สามารถใช้งานได้เลย ในงานเนี่ยเรามีคนร่วมงานเนี่ยเป็นหมื่นๆคน แล้วก็ภายในเวลาไม่กี่วันเนี่ย เราสามารถที่จะ settle เงินกันเนี่ยได้หลักหลายๆสิบล้านบาทเลยนะครับโดยที่ไม่ติดปัญหาจริงๆเรามีการจับได้ด้วยว่ามีคนพยายามที่จะ ขี้โกงระบบด้วยนะครับพ่อค้าแม่ค้าแบบได้รับเงินจริงหรือเปล่าพอไปดูที่บล็อกเชนอ้าวไม่ได้รับเงิน ก็เลยไม่ได้ ให้สินค้าแก่ ผู้ใช้งานอะไรอย่างเงี้ยครับ ทีนี้พอเวลามันมี wallet นี้แล้วเนี่ยอันนั้นเป็น use case แรกที่เราเคยทำนะครับเป็นของ Music Festival แต่ว่า ทีนี้พอเวลา เราลองมานั่งกลับมานั่งคิดดูว่าจริงๆแล้วเนี่ยไอ้ wallet ตัวเนี้ยเราสร้างขึ้นมาให้กับ Music Festival แต่เราก็สามารถที่จะสร้างให้กับชุมชนอื่นๆได้เช่นกัน นะครับก็เราก็ลองมานั่งคิดกันในทีมว่าแล้วถ้าสมมติว่ามันมีเรื่องของ กีฬาล่ะเรื่องของทีมฟุตบอลเราสามารถไปสร้างให้เขาได้หรือเปล่าก็เกิด use case อันหนึ่งขึ้นก็คือ เราก็สามารถที่จะไปสร้างคือชุมชนเนี่ยมันไม่ได้ถูกจำกัดว่าจะเป็น music festival หรือว่าจะเป็นที่ไหนก็ตามแต่เป็นกลุ่มคนที่ชอบอะไรเหมือนๆกันใช่ไหมครับทีมฟุตบอลมันก็เลยเป็นเรื่องที่ผมปกติผมก็ชอบเล่นกีฬาอยู่แล้วก็พอเวลาได้ยินตรงนี้ก็ตื่นเต้น ก็คิดดูว่าจริงๆแล้วสมมติว่าทีมฟุตบอลอยากที่จะสนับสนุนให้กับ สนับสนุนเรื่องของสุขภาพให้กับแฟนๆอย่างเงี้ยครับก็อาจจะมีการจัดกิจกรรมให้คนไปวิ่งออกกำลังกายแล้วก็ ให้โทเค็นตัวหนึ่งมานะครับแล้วโทเค็นตัวนี้ก็สามารถเอาไปใช้เข้าไปดู กีฬาได้เข้าไปดูฟุตบอลได้หรือซื้อพวกเสื้อฟุตบอล หรือเข้ามาร่วมกิจกรรมเจอกับนักฟุตบอลอะไรอย่างเงี้ยครับ ไอ้ use case เนี้ยผมก็มองว่ามันก็ต่อยอดได้หลายเรื่องอย่างถ้าเป็นเรื่องของมหาลัย นะครับมหาลัยนี่ก็มองว่าเป็นชุมชนใหญ่ที่สำคัญแล้วเป็นสถาบันที่มีความสำคัญมากต่อประเทศชาตินะครับ ก็มีเรื่องของการศึกษาเข้ามาเกี่ยวข้องทีนี้ถ้าเกิดว่าเรามองว่าการศึกษาหรือมหาลัยเนี่ยเป็นชุมชนหนึ่งที่น่าเอาตรงนี้ไปเล่นน่าเอาไปใช้ เราก็สามารถที่จะสร้าง use case เช่นการ ให้รางวัลคนที่ ทำเพื่อสังคมหรือเรียนหนังสือเก่งนะครับสมมุติว่าทางมหาลัยเนี่ยจริงๆ philosophy ใช่ไหมครับปรัชญาแล้วก็ความสำเร็จเนี่ยครับก็ของทางมหิดลเนี่ยก็คือความสำเร็จที่แท้จริงเนี่ยอยู่
ใช่ครับ
ในการนำเอาความรู้ไปประยุกต์ใช้เพื่อประโยชน์สุขแก่มวลมนุษยชาติใช่ไหมครับ
ครับ
จริงๆอันเนี้ยเป็น concept ที่ดีมากนะครับเพราะว่า สมมุติว่าเราบอกว่าเราอยากที่จะทำให้นิสิตแล้วอยากทำให้คนที่อยู่ในชุมชนเนี้ยเป็นคนที่ใช้ความรู้ ในทางสร้างสรรค์และมีประโยชน์ต่อสังคม นะครับแล้วก็ต่อมนุษยชาติเนี่ย เราจะให้คน หมู่มาก หลายๆหลายๆพันหลายๆหมื่นแม้กระทั่งคนที่จบแล้วนิสิตที่จบไปแล้วก็ตามหรือยังเรียนหนังสืออยู่นะครับศิษย์เก่า ให้เขามีส่วนร่วมใน mission ตรงนี้ต่อไปได้เราอาจจะมีการสร้าง wallet ตัวหนึ่งขึ้นมาเพื่อชุมชนเพื่อให้เขารู้ว่า เนี่ยถ้าเกิดคุณมามีส่วนหนึ่งในสังคมในชุมชนของมหิดลแล้วเนี่ยคุณก็จะสามารถเอาโทเค็นตัวนี้ มาสมมติว่าไปร่วมงานอะไรบางอย่าง สมมติว่าทางมหิดลจัดงานช่วยเหลือสังคมก็อาจจะให้คนที่ไปร่วมงานเนี่ย ได้โทเค็นพวกนี้นะครับแล้วพอได้โทเค็นพวกนี้ปุ๊บมันอาจจะมีการเล่นเกม ทำให้ ไอประสบการณ์ในการมาร่วมทำกิจกรรมร่วมกันเนี่ยให้มันสนุกเหมือนการเล่นเกมก็คือคุณทำอะไรคุณก็จะได้แต้มสะสมไปเรื่อยๆพอคุณได้แต้มถึงจุดหนึ่งคุณก็อาจจะเอาแต้มนี้ไปแลกรับสินค้าหรือว่าไปแลกรับใช้บริการอะไรบางอย่างหรือว่าจริงๆถ้าเล่นเกมก็คืออาจจะตอนเรียนจบ ใครได้แต้มสูงที่สุดในเรื่องของสังคมก็จะได้รับรางวัลอย่างหนึ่งใครได้แต้มเรื่องของเรียนหนังสือเก่งได้คะแนนสูงก็อาจจะได้แต้มก็อาจจะได้รางวัลอีกแบบหนึ่ง ซึ่งตรงนี้มันสามารถออกแบบ เกมและออกแบบประสบการณ์ให้กับคนที่อยู่ในชุมชนได้ครับผมก็เลยมองว่าเป็นประโยชน์ต่อชุมชนนี้เหมือนกันครับ
โอ้โฮเมื่อกี้ผมฟังแล้วผมคิดตามเนี่ยจริงๆแล้ว use case อาจจะมีได้หลากหลายมากมายเลยนะครับอาจจะไม่ใช่แค่ ในรั้วมหาลัยเท่านั้นอาจจะเป็นการร่วมมือการสร้าง community ขยาย community ไปถึงข้างนอกด้วยถูกไหมครับ อันหนึงที่เมื่อกี้คุณอาร์ตพูดถึงเนี่ยค่อนข้างดีมากเลยก็คือจริงๆแล้วที่มหาลัยเนี่ยอาจจะมีคลับของนักเรียนนะครับคลับเช่น volunteer club นะครับหรือว่า คลับอื่นๆที่เป็นกิจกรรมที่ช่วยเหลือสังคม ถ้าเด็กออกไปทำแล้วได้แต้มมา แต้มนี้อาจจะเอาไปสมมุติว่าลดค่า fee ในการขอ transcript หรืออาจจะไปเอาเป็นแลกเป็นเครื่องดื่มเครื่อง ชนิดหนึ่งใน cafeteria หรือไปซื้อของที่ระลึกในร้านที่นี่เขาจะเรียกร้านชบาทิพย์อะไรอย่างนี้ใช่ไหมครับผมประมาณนี้ใช่ไหมครับ
ใช่ครับเพราะ
ที่ Community Wallet นี่จะน่าจะเป็นทำได้ใช่ไหมครับครับ
ใช่ใช่เพราะว่าสุดท้ายเนี่ยเราก็จะมองว่าเราอ่ะในชุมชนเราเนี่ยมี stakeholder กี่คนมี stakeholder แบบไหนบ้างใช่ไหมครับก็จะมีนักเรียนมีอาจารย์มีพวกร้านค้าอาจจะมีสโมสรนักเรียนต่างๆเนี่ย พอเวลาเราจับไอ้พวก stakeholder ทั้งหมดเนี่ยมารวมอยู่ที่เดียวกันแล้วเนี่ยมันสามารถที่จะแชร์ value ข้ามกันได้ใช่ไหมครับอย่างที่บอกว่านักเรียนที่เป็นชุมชนนี้ จัดสโมสรกิจกรรมอะไรบางอย่างให้คนเข้ามาร่วมแล้วก็อาจจะได้งบสปอนเซอร์โทเค็นจากทางมหาลัยมหาลัยจะบอกว่าโอเคให้ไป10,000โทเค็นเอาไปแจกให้กับ คนที่มาร่วมงานเพื่อสังคมทีนี้เอาโทเค็นนี้ไปทำอะไรได้บ้างเราก็อาจจะต้องไปร่วมมือกับ ร้านค้าร้านกาแฟที่อยู่ในละแวกมหาลัยในรั้วมหาลัยเนี่ยอาจจะไปจ่ายค่ากาแฟจ่ายค่าทำ laundry หรือจ่ายค่าหอ แล้วก็ทำให้ทุกอย่างเนี่ยมันทำให้ทุกคนรู้สึกว่ามันมีประโยชน์คือเวลาเรา ไปร่วมกิจกรรมเพื่อสังคมแล้วเราไปเรียนหนังสือเก่งเนี่ยมันสามารถที่จะมาเปลี่ยนให้มันกลายเป็นแต้มที่จับต้องได้และเอาไปแลกให้ซื้อผลิตภัณฑ์หรือซื้อสินค้าอะไรที่มัน จับต้องได้จริงๆอะครับเราก็จะทำให้ประสบการณ์นักเรียนเนี่ยมันสนุกขึ้น
ก็จะออกเป็นเชิง gamification นิดนึง แล้วก็ใช้แอปพลิเคชันเนี้ย Community Wallet แล้วก็ Blockchain Technology ในการสร้างเขาเรียก incentivize ถูกไหมครับ สร้าง incentive ให้นักเรียน มีอะไรทำสิ่งที่ดีนะครับ ถูกไหมครับเนาะ
ใช่ใช่
โอเคครับ โอ้โห วันนี้ได้รับเขาเรียกอะไร ความรู้เกี่ยวกับ use case หลาย ๆ เคสเลยตั้งแต่ Sport Community เนาะ อาร์ตเล่าให้ฟังเรื่อง Mystic Valley ซึ่งเป็นเคสจริง แล้วก็ประสบความสำเร็จเลย แล้วก็เรื่องของ use case ที่เราอาจจะมาใช้นะครับสำหรับนักเรียนเนาะถ้าใครมีความเห็นยังไงแชร์เข้ามาได้นะครับ ว่าอาจจะมี use case ไหนบ้างที่ Community Wallet จะเป็นคอนเซปที่เราจะไปใช้ได้นะครับ แชร์กันเข้ามานะครับ เดี๋ยวอาจจะสุดท้ายนี้อยากให้คุณอาร์ตช่วยแนะนำ หรือว่าพูดถึง Bitazza นิดนึงได้ไหมครับผมว่า Bitazza ทำอะไรนอกจากโปรเจกต์นี้แล้วทำอะไรอย่างอื่นด้วยไหมครับ
ได้ ได้เลยครับก็จริงๆ Bitazza เนี่ยในประเทศไทยเนี่ยทางสำนักงานกำกับดูแลหลักทรัพย์และตลาดหลักทรัพย์เนี่ยหรือกลตเนี่ยเขาจะมี license ในการประกอบธุรกิจที่เกี่ยวกับ digital asset พวกนี้ครับ cryptocurrency digital token เนี่ยอยู่หลักๆเนี่ย3ใบ นะครับ3ประเภทก็ประเภทที่1ก็คือเป็นศูนย์ซื้อขายหรือ exchange ที่ทุกคนรู้จักกันนะครับแล้วอีกอันหนึ่งก็คือ broker นะครับซึ่งอันนี้อาจจะยังไม่เป็นที่ใช้กันอย่างแพร่หลายแต่ว่าทางบริษัท Bitazza เนี่ยถือว่าเป็นหนึ่งในบริษัทที่ได้รับใบอนุญาตเป็นโบรกเกอร์นะครับ ก็จริงๆ exchange เนี่ยผมมองว่ามันแตกต่างกันตรงที่ว่า exchange เป็นเหมือนตลาดซื้อขายก็คือ นึกภาพตลาดที่อยู่ตรงกลางแล้วก็จะมีคนเนี่ยซื้อคนขายมาเจอกันแล้วเราก็จับคู่ให้คนซื้อคนขายมาเจอกันเก็บค่าธรรมเนียมตรงนั้นอันนี้คือ exchange นะครับส่วนถ้าเป็นโบรกเกอร์เนี่ย license คือเป็นการ ส่งคำสั่งซื้อขายเนี่ยของลูกค้าพาไปลงทุนที่ต่างประเทศได้ไม่ว่าจะเป็นที่ไทยหรือว่าจริงๆหรือที่ต่างประเทศหรือที่ไทยเนี่ยได้ทั้งคู่ นะครับก็เป็นเหมือน import export ละกันเราพาลูกค้าไปลงทุนข้างนอกแล้วก็พาเขา ซื้อขายกันข้างนอกแล้วก็พากลับเข้ามาที่ประเทศไทยได้อย่างถูกต้องตามกฎหมาย ซึ่งในโลกคริปโตเคอเรนซีเนี่ย volume ซื้อขายหลักๆเนี่ยจะอยู่ที่ต่างประเทศนะครับเราก็ถือโอกาสว่าเราพาลูกค้าไปลงทุนในสินทรัพย์ที่มันอาจจะมีการซื้อขายในประเทศไทยไม่เยอะแต่พาไปซื้อขายที่ต่างประเทศได้นะครับ ก็ในโลกคริปโตมันก็จะมีมากกว่า Bitcoin กับ Ethereum เนาะมันก็จะมีสินทรัพย์อื่นๆอีกมากมายนะครับที่รอให้เราไปค้นหาอยู่ ก็เลยคิดว่าตรงนี้เป็นประโยชน์นะครับต่อ อุตสาหกรรมสินทรัพย์ดิจิทัลในไทย
ครับ
นะครับ
ก็คิดว่าเป็นธุรกิจแบบว่าเขาเรียก ธุรกิจชนิดใหม่เลยเพราะว่าอ้างอิงกับเทคโนโลยีใหม่ด้วยถูกไหมครับซึ่งน่าจับตามองมากๆเลยนะครับ Bitazza นะครับสำหรับวันนี้นะครับคงต้องขอขอบคุณเป็นอย่างมากเลยนะครับ คุณกวินพงษ์พันธ์เดชาพี่อาร์ตซึ่งเป็น Co-founder และก็ CEO ของ Bitazza ปกติก็งานน่าจะยุ่งมากต้องเดินสายบรรยายนี่เดี๋ยวก็จะต้องไปไลฟ์ให้ความรู้นะครับต้องขอบคุณมากๆนะครับยังไงซะถ้าน้องๆมีโอกาสอยากจะถามคำถามนะครับอย่าลืมนะครับเข้ามา COMMENT กันได้นะครับฝากกด subscribe นะครับกดไลค์กดแชร์นะครับ ช่อง MUIC Story House Podcast นะครับสำหรับวันนี้ต้องขอขอบคุณท่านผู้ฟังมากๆนะครับแล้วก็ต้องขอขอบคุณคุณอาร์ตคุณกวินพงษ์พันธ์เดชาอีกครั้งหนึ่งขอบคุณมากครับ
ขอบคุณมากเลยครับสวัสดีครับ
ครับ ครับขอขอบคุณผู้ฟังทุกท่านนะครับสำหรับการรับฟังและติดตามรายการ MUIC Story House Podcast ช่องทางหลักของเรานะครับคือช่องทาง YouTube เพียง search คำว่า MUIC Story House แล้วก็อย่าลืมนะครับฝากกดไลค์กด Subscribe ท่านจะได้ไม่พลาดเรื่องราวและความรู้ดีๆที่จะนำมาแบ่งปันให้ท่าน สำหรับวันนี้สวัสดีครับ